สวัสดีค่ะ สวัสดีปีใหม่นะคะไลฟ์แรกของปีนะคะ พามาเช็คราคาไม้บ้านพี่เหมียวนะคะ นี่ค่ะ เห็นว่าเป็นงานหัวไม้เลยทั้งหมดวันนี้มีจำนวน สามสิบเก้า ต้น สามสิบเก้า ต้นราคายังไงแบบไหนพี่เหมียวสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
อ่ะยังไงยังไง
วันนี้เป็นไลฟ์แรกของปีหกเจ็ดนะคะ
อ่า
วันนี้จะเป็นโปรโมชั่นหนึ่งต้นเนี่ยเก้าร้อยเก้าสิบส่งฟรีค่ะ แต่ถ้าซื้อสองต้นเนี่ย
ค่ะ
แถมไปเลยต้นหนึ่งส่งฟรีเหมือนกัน
ว้าวมากเลยพี่เหมียว
คือ
สักราชใหม่
รอบรอบนี้จะเป็นไม้ที่สีเข้าแล้วอะค่ะ
อ่ะ อ่ะนะ
ไม่ต้องลุ้น แต่ว่าบางอันอาจจะฟอร์มยังไม่ได้แต่แต่แต่สีเข้าแน่นอน
อ่า อย่างนี้เลยนะคะ
เป็นไม้ ชมพูขึ้นไปอ่ะ
ค่ะ
ชมพู
อ่า
จนถึงแดงได้นะคะ
อ่า อ่ะทีนี้เรา เรามา เรามาเริ่มต้นที่หนึ่งกันเลยนะ เอา run number ไป
ต้น
ไปซ้ายเลยเนาะพี่เหมียวเนาะ
จ้ะ
นี่นะคะ ฝนไปช้าๆนะคะ นี่ค่ะ ต้นที่หนึ่งนะ ชมพูแบบนี้เลยค่ะ อ่า มา อันนี้ต้นที่สอง
ต้นที่สองนี่ก็ เข้าสามสีเลยค่ะ
จ้ะ
ก็มีชมพู
ว้าว มาต้นที่สาม
ต้นที่สามนี่ก็ลูกทับทิมนะคะ
อืม นี่นะคะ ต้นที่สี่ค่ะ จ้ะ
ส่วนใหญ่จะเป็นไม้ที่
อ่า
ออกดำดำแดงๆอะค่ะ
ค่ะ
อันนี้คือสีสีเพิ่งเข้าตอนเล็ก ต่อไปนี่จะได้ถึงสีแดงเลยนะคะ
อันนี้ต้นที่ห้า ต้นที่ห้ามาว้าวเลย
ต้นที่ห้า
นี่
กระดูกดำเลย
ดำแดงจ้า นี่นะคะ ต้นที่หก
ต้นที่หกก็ใบอาจจะมีตำหนิสักหน่อยนึง
อืมสียังไม่เข้าจัดๆนะ แต่สวยมาก ต้นนี้เจ็ด นี่เลย มาค่ะ ต้นที่แปด สนใจต้นไหนคือแคปหน้าจอแล้วก็ส่งให้พี่เหมียวทางไลน์เลยนะคะ เบอร์โทร add ไลน์ได้เด้อ อ่ะ คุยเยอะต้นที่เท่าไหร่แล้วนี่
ต้นที่แปด
<laughs> เก้า เก้าสวย อันนี้ใบใหม่
ใช่
ค่ะ อุ้ยพี่เหมียว ต้นที่สิบต้องมีอะไรแน่ๆเลยอ่ะ
ต้นที่สิบก็เข้าแดงเข้าชมพู
ใช่ไหม
ม่วงม่วงอย่างนี้
ค่ะ อันนี้สิบนะคะ
อันนี้คือใบใหม่นะคะอันนี้ใบรองเดี๋ยวเดี๋ยวเด็ดทิ้งก็ได้ค่ะ
ค่ะ อ่า
แต่ว่าอันนี้ยังอยากให้เห็นสีอยู่
<laughs> ค่ะ มาต้นที่สิบเอ็ด
เด็ดก็ดำดำแดงแดงส้มส้มเลย
อืมออกส้มๆเนาะจ้ะ สิบเอ็ดนะคะ อันนี้สิบสอง
ที่สองนี่ก็จะเข้าด่างสามสีเลยค่ะ
อืม สวยอีกแล้ว
แต่ทุกต้นเข้าชมพูขึ้นไปค่ะ
เฮ้ยสิบสามน่ารัก นะ สิบสามนะต้นนี้นะ
ใช่ที่สาม
นี่นะ สิบสามจ้า อ่ะ อันนี้สิบสี่ แบบนี้นะคะ อ่าตัวนี้สิบห้า เออ ตัวนี้สิบหกค่ะนี่ใบใหม่ โอ้ยนี่ใบเก่านะนี่ สิบหกอุ้ยสวยเชียร์เชียร์สิบหกเชียร์
ใช่ สีได้เลย
อ่าสิบเจ็ด นี่ค่ะ นี่อีกใบหนึ่งของเขา สิบแปด นี่ค่ะสิบแปด สิบเก้านะคะนี่ค่ะ
อันนี้ใบกว้างนะคะเนี่ย
อ่า
ใบกว้าง
ใช่ไหมคะสิบเก้า โอ้ยอันนี้ก็อ้วนเลยอ่ะยี่สิบ ยี่สิบค่ะ ยี่สิบเอ็ด อุ้ยใบมินิน่ารัก
อันนี้เขาแนะนำมาว่าตอนเล็กๆมันอาจจะดูเหมือนจะใบแคบแต่จริงๆเขาเป็นไม้ใบกว้างนะคะ
ใช่ไหม ค่ะ
เดี๋ยวเขาโตขึ้นเขาจะปรับตรงอีกที
ยี่สิบเอ็ด คุณไล่ถูกไหมยี่สิบเอ็ด เดี๋ยวนะทุกคนเดี๋ยวนะ
<laughs> สิบสามสิบสี่สิบห้าสิบหกสิบเจ็ดสิบแปดสิบเก้ายี่สิบยี่สิบเอ็ดยี่สิบสองตอนนี้ต้นที่ยี่สิบเอ็ด
อ่าต้นนี้ยี่สิบเอ็ดนะเนี่ยต้นใบแปลกฝนว่าต้นนี้ใบแปลกเลยเนี่ย
ใช่
ค่ะยี่สิบเอ็ดยี่สิบสอง อืมสวยแต่น้อยสวยแต่น้อย
สวยที่รับมาเพราะเชียร์ต้นเนี่ยแดงดำ
ค่ะ ใช่ไหม อันนี้ยี่สิบสาม อ่ามายี่สิบสี่นะคะ นี่ค่ะ ใบมีเสียนิดนึง ยี่สิบห้า กระจายเลย นี่ค่ะ ยี่สิบหกจ้า อ่า
ยี่สิบเจ็ดยี่สิบเจ็ดนี่ฟอร์มก็ดีด้วย
ยี่สิบเจ็ด อุ้ยต้นใหญ่นะเนี่ย เจ็ด
อันนี้ใครจะ มาก่อนเลือกก่อน
ยี่สิบแปด นี่เลยน่ารัก ยี่สิบแปด นั่นยี่สิบเก้า
ยี่สิบเก้านี่คือใบใบมีตำหนิแต่สีเนี่ยได้เลยนะคะ
อื อ ค่ะใช่ใช่เนี่ย
แดง
ยี่สิบเก้า
ดำ
สามสิบ สามสิบนี่แตกกระจายเลยนะคะพี่ๆอ่ะฝนซูมให้ดูเนี่ยฝนชอบไม้แบบนี้นะสีลุกดี อ่า ยี่สิบอะไร
ยี่สิบเก้านะคะ
ยี่สิบเก้า ใช่ไหมยี่สิบสี่ยี่สิบห้ายี่สิบหกยี่สิบเจ็ดยี่สิบแปดยี่สิบเก้าสามสิบนี่สามสิบ
อืม
ต้นนี้สามสิบมาสามสิบเอ็ด
สามสิบ
นี่ค่ะ สามสิบเอ็ดฟอร์มดี สามสิบสอง
อันเนี้ยเดี๋ยวใบหลังๆเขาจะกัดเป็นสีชมพูม่วงเปิดขาวมาดูตัวตัวอย่างต้นที่เคยเลี้ยงมาค่ะตอนตอนนี้เป็นไม้ที่เปิดตอนโตค่ะแต่จะค่อยๆเปิด
ไหนอะ อ๋อสามสิบเอ็ดนะคะต้นนี้ ค่ะ อืมสามสิบสอง นี่นะ สามสิบสาม สามสิบสาม สามสิบสี่ อุ้ยใบเดียวก็เสียวได้ เนี่ย แต่ว่าหลอดใหม่กำลังมาแล้วนะ หลอดใหม่กำลังมานะคะ นี่ค่ะ สามสิบห้า
อันนี้จะเป็นทรงผิวๆ น่าจะเป็นแบบบิวตี้
อืมสามสิบห้านะจ๊ะ สามสิบหกโอ
สาม้สิบหกอ่ะ
นางฟ้า ขาวอวบ
ตอนนี้ขาวอยู่แต่เดี๋ยวเขาจะเข้าชมพูแน่นอนต้นนี้
<laughs> สามสิบเจ็ด จ้ะ โอ้ยสามสิบเจ็ดนี่นะ สามสิบแปดอุ้ยสามสิบแปดเสถียรอะ น้องด่างเสถียรมากเลยค่ะ พี่ๆเนี่ย อ่า สุดท้ายสามสิบเก้า
สามสิบเก้า
นี่นะสามสิบเก้านะ แต่ละต้นนี่ไม่ธรรมดานะคะ ทั้งหมด ทั้งหมดนี้มีสามสิบเก้าต้น นะ ฝนย้ำราคาให้ใหม่อีกทีที่
เก้าร้อยเก้าสิบค่ะ รวมส่ง
จ้ะ
แล้วก็ซื้อสองต้นแถมหนึ่งต้น
อ่ะ
ต้นไหนก็ได้นะคะ
อ่ะ
ใครมาก่อนเลือกก่อน
โอเค เลิศมากหลังพี่เหมียว ขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ